Golden Termgame เติมเกม ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ในการเติมเกมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นอ้อยป่านะครับจะมาสอนการเดินเกมการ solo rank ยังไงให้ได้ดาวนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับเรามาดูส่วนของไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงกันก่อนได้เลยนะครับเรามาดูส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมที่ผมใช้ก็คือเซตนี้เลยนะครับส่วนพลังแฝงที่ใช้ก็เป็น Curse of Death นะครับส่วน rune ที่ใช้ Onslaught 10 เม็ด Assassinate 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดหรือว่า rune เจาะนั่นเองนะครับส่วน spell เกมนี้ก็ใช้เป็น Punish นะครับโอเคครับก่อนที่จะไปดูนะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับแล้วเราก็เข้าไปดูในเกมกันได้เลยนะครับแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ อันดับแรกเราก็ฟาร์ม blue กันไปก่อนนะครับ ส่วนในเกมนี้ก็ขออนุญาตจบเลนล่างนะครับ เพราะว่าจะไปย้ำเลน carry นั่นเองนะครับ ส่วนเทคนิคในการฟาร์มของอ้อยนะครับ มันมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโหนสลิงเพื่อไป invade ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเติมเพื่อนได้นะครับ เพราะว่าเราเลเวล2เราสามารถโหนไปช่วยเพื่อนได้ก็โหนไปช่วยเพื่อนนะครับ การที่เราเติมเลนไวนะครับ เราก็จะมีโอกาสในการฆ่าศัตรูได้มากขึ้นนะครับช็อตนี้ยีนาก็รอดไปนะครับเราก็มาตีปูกันก่อนนะครับ แต่ยีนาก็น่าจะหิวปูนิดนึงนะครับ เดินเข้ามาหาเราเฉยเลยนะครับ เราก็พยายามใช้ skill 2 กับกำแพงนะครับ ก็จะเป็นการชิ่งกับกำแพงสามารถ stun ศัตรูได้นั่นเองนะครับ ข้อดีของ skill 2 ของอ้อยนะครับ ก็จะเป็นการโหนสลิงได้ไกลขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าหรือว่าการออกนะครับ อ้อยก็จะสามารถหาจังหวะในการเล่นได้ อีกอย่างนะครับ อ้อยก็เป็นตัวละครที่สามารถเดินเกมได้โคตรเร็วเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ invade ป่าหรือว่าการหาจังหวะในการเล่นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเอามา solo rank ได้นะครับ ในเกมนี้ผมก็ solo rank เหมือนเดิมนะครับ พอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม red หรือว่าจะเป็นการ tag wave กลางนะครับ เราก็จะสามารถทำได้นะครับ การที่เรา tag wave กลางได้นะครับ เราก็จะมีเงินมากขึ้นด้วยนะครับ อีกอย่างที่อย่าลืมนะครับ พยายามเก็บเลเวล4ให้ไวที่สุดก่อนที่จะ fight มังกรหรือว่าพยายามเลเวล4ก่อนที่ object จะขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็เคลียร์ wave กลางกันไปก่อนนะครับ พอเคลียร์ wave กลางเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปวน loop ฟาร์ม red เหมือนเดิมนะครับ พอเราฟาร์มอยู่นะครับเราก็ดู minimap ด้วยนะครับว่าเราสามารถไปช่วยเพื่อนได้หรือเปล่านะครับ แต่ช็อตไหนที่ไม่สามารถช่วยได้เราก็พยายามใจนิ่งๆไว้นะครับ หรือว่าใจเย็นก่อนนะครับ คอยหาจังหวะในการเข้าให้ดีนะครับ ถ้าเราเข้าพลาดนะครับ อ้อยก็จะสามารถเดินเกมได้ช้านะครับ หรือว่าใครที่เล่นอ้อยไม่ช่ำนะครับ การที่เราแบบเสียต้นเกมไปนะครับ เราก็อาจจะเล่นได้ยากนะส่วนเวลาเรา fight นะครับ เราก็โฟกัส carry หรือว่าโฟกัส mage ฝั่งตรงข้ามนะครับช็อตนี้ก็ล้วงได้สวยนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามก็มาเติมทันนะครับ ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างของอ้อยนะครับ เมื่อเราใช้ skill หมดแล้วนะครับ เราไม่สามารถหนีได้นะ เราก็จะหาจังหวะในการเล่นได้ยากนะช็อตนี้ก็เกือบตายนะครับ เราก็ไปวน loop ฟาร์มกันก่อน หรือว่าสามารถรีเลือดได้ก็รีเลือดกันก่อนนะครับ เพื่อให้เราแบบ play safe ในการเล่นนะ แต่ช็อตนี้ผมจะไม่กลับบ้านนะครับ เพราะว่า skill หนึ่งของเรานะครับสามารถดูดเลือดได้นะครับ ส่วนเทคนิคในการเล่นอ้อยของผมนะครับ อันดับแรกเราก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับ เพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนจังหวะในการเข้านะครับเราพยายามเล็ง stack สีส้มก่อนที่จะเข้านะครับเพราะว่า stack สีส้มของอ้อยนะครับเมื่อเราโจมตีครั้งถัดไปนะครับก็จะเป็นการโจมตี critical นะครับก็อาจจะทำให้เราแบบเข้าไป burst แล้วก็หาจังหวะในการเล่นได้ง่ายนะครับช็อตนี้ยีนาก็อยู่ในพุ่มนะครับเราก็ให้เพื่อนบวกกันเลยนะครับเรามีหน้าที่เติมก็พยายามโหนสลิงเข้าไปเติมให้ได้นะครับส่วนเทคนิคในการโหนสลิงนะครับเราจะโหนไกลก็พยายามใช้ skill 2ให้ไกลกับกำแพงนะครับส่วนเราจะโหนใกล้เราก็พยายามใช้ skill ให้ใกล้กับกำแพงนะครับผมก็จะทำให้เราสามารถหาจังหวะในการเล่นได้นะครับส่วนใครนะครับที่คิดเห็นยังไงกับตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับช็อตนี้ wave กลางเข้าเราก็ไปเคลียร์ wave กลางกันก่อนนะครับส่วนการเคลียร์ creep ของเรานะครับเราก็พยายามโหนสลิงไปเคลียร์นะครับก็จะทำให้เราแบบ play safe ไปในตัวนะตัวอย่างนะครับเมื่อเราโหนสลิงแล้วนะครับมีศัตรูอยู่ข้างหน้าเราหรือว่ามีศัตรูอยู่ในพุ่มนะครับเราไม่เห็นนะแต่เราก็จะสามารถชนได้นะครับก็จะเป็นการจ่าย damage ไปในตัวนั่นเองนะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็บวกอยู่เลนล่างนะครับเราก็พยายามไปเติมเพื่อนนะหรือว่าจะเป็นการตี object ก็ได้นะครับแล้วแต่จังหวะในการเล่นนะส่วนการตี object นะครับผมแนะนำให้ตีกับเพื่อนนะครับเพราะว่าการที่เราโดนลัดหรือว่าเวลาเราตีคนเดียวนะครับเราก็อาจจะมีโอกาสในการโดนลัดมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการตี object นะครับก็ควรเรียกเพื่อนมาตีด้วยนะครับก็จะทำให้เราแบบปิด object ได้ไวขึ้นนะครับส่วนการตี object นั้นนะครับก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับการเอา Abyssal Dragon นะครับก็จะเป็นการเพิ่ม damage ในการเล่นนะครับส่วนการที่เราเอา Object Dark Slayer นะครับก็จะเป็นการได้ Vanguard ออกมาเคลียร์ creep นั่นเองนะครับส่วนข้อควรระวังของการเล่นอ้อยนะครับเวลาเราโหนสลิงออกไปนะครับเราก็พยายามหาจังหวะในการเข้าให้ดีนะเมื่อเราเข้าจังหวะพลาดนะครับเราก็อาจจะสูญเสีย timing ในการฟาร์มไปเลยนะครับผมช็อตนี้ก็พยายามดูเพื่อนกันก่อนนะครับว่าเพื่อนเล่นได้หรือเปล่านะช็อตนี้ creep หมดนะครับผมก็กลับมาวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับการฟาร์มของเรานะครับสำคัญมากๆเลยนะครับเมื่อเราฟาร์มได้แบบเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีเงินมากกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วเราก็จะมีเงินมาแบกเพื่อนเราด้วยนะการเล่นอ้อยที่ดีนะครับก็ควรฟาร์มไปเรื่อยๆกันก่อนนะครับคอยหาจังหวะในการล้วงฝั่งตรงข้ามให้ดีนะส่วนในการล้วงของเรานะครับเราก็ควรโฟกัส carry หรือว่าโฟกัส mage ฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่า2ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่สามารถจ่าย damage ให้ฝั่งตรงข้ามได้นะ ช็อตนี้ก็เคลียร์ wave กลางกันก่อนนะครับนาคอสหายนะครับเราก็พยายามเคลียร์ wave อยู่ในป้อมนะครับก็จะเป็นการ play safe ไปในตัวนะพอเราเคลียร์ wave เสร็จแล้วนะครับก็จะมีอยู่ 2 ตัวเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเลนล่าง หรือว่าจะเป็นการเติมเลนบน หรือว่าการหาจังหวะในการ invade ก็ได้นะครับผมช็อตนี้ผมเลือก invade นะครับก็ได้นาคอสมาอีก1 kill นะครับการที่เราได้ป่าฝั่งตรงข้ามมานะครับเราก็จะมีโอกาสในการเล่นมากขึ้นนะแต่ช็อตนี้ผมโหนพลาดนะครับโหนไปเจอยีนาเฉยเลยนะทั้งๆที่ผมรู้แล้วนะครับผมก็โดนยีนา shutdown ไปนะครับพอเราเกิดมาแล้วนะครับเราก็ไปวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับเพื่อหาเงินให้ได้มากที่สุดนะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับช็อตนี้เราก็ฟาร์ม red เสร็จแล้วนะครับก็พยายามไปเติมเพื่อนเลนล่างนะครับส่วนในการเล่นของเรานะครับเราก็พยายามโฟกัส carry กับ mage ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับก็จะเป็นการล้วงได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ช็อตนี้ผมก็เข้าไปพลาดนิดนึงนะครับก็โดนมีนาล็อกไป1ทีนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่กด ulti ย้ำๆออกมาได้นะครับสังเกตนะครับยีนากำลังเคลียร์ wave กลางอยู่นะครับเราก็ไปเคลียร์ wave กลางให้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าป้อมกลางของเกม ROV นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับสมมตินะครับว่าป้อมกลางเราแตกนะครับเราก็จะโดน invade ได้ง่ายขึ้นนะครับการที่เราโดน invade นะครับเราก็อาจจะเล่นได้ยากนะครับเพราะว่าการ invade นั้นนะครับเราก็จะไม่ได้ฟาร์มนะครับแล้วก็ หาจังหวะในการเข้าได้ยากกว่าเดิมนั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเกมทรงๆนะครับการที่เกมทรงๆแบบนี้นะครับเราก็ต้องหาจังหวะในการเซอร์ไพรส์ให้ได้นะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามพลาดนะครับเราก็อาจจะเดินเกมได้ง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเราพลาดเมื่อไหร่นะครับเราก็อาจจะแพ้เกมนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็รอเคลียร์ wave กลางนะครับพยายามโหนสลิงเคลียร์ creep ให้ไวที่สุดนะครับการที่เราเคลียร์ creep เราก็จะได้เงินด้วยนะครับส่วนเทคนิคในการเล่นของอ้อยนะครับหรือว่าเทคนิคในการเล่นป่านะครับเราพยายามดู minimap บ่อยๆนะครับพยายามเดาว่าฝั่งตรงข้ามจะไปตรงไหนบ้างนะครับการโหนสลิงหรือว่าการดักของเรานะครับก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะตอนนี้ wave บนไม่มีใครไปเคลียร์นะครับก็โดนยีนาตีป้อมแตกไปนะครับส่วน wave กลางก็น่าจะมีคนเคลียร์อยู่นะครับเราก็พยายามหาจังหวะในการเล่นกับยีนาไปก่อนนะครับส่วนการเล่นกับยีนาครับเราพยายามโหนสลิงให้โดนนะครับเมื่อเราโหนสลิงไม่โดนนะครับเราก็ ulti ออกมาก่อนได้เลยนะครับการที่เราหาจังหวะในการเข้าแล้วไม่สามารถ burst ยีนาได้นะครับก็จะเป็นผลเสียต่อเรานะครับดังนั้นนะครับเราก็เคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับเพื่อหาจังหวะในการเล่นต่อไปนะครับอีกอย่างนะครับถ้าเราฝืนนะครับเราก็อาจจะโดนไหลไปมากกว่านี้นะครับบางทีนะครับในบางจังหวะนะครับเมื่อเราตายนะครับเพื่อนเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับดังนั้นนะครับเราก็มาวน loop ฟาร์มหรือว่าหาจังหวะในการเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับเพื่อหาจังหวะในการเข้าให้ดีนะช็อตนี้เพื่อนเราก็เล่นป้อมล่างได้ดีนะครับได้ทั้งมังกรได้ทั้ง mage มานะครับถือว่าโอเคเลยนะครับพอเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ดู minimap นะครับว่าเราไปเติมเลนไหนได้บ้างนะครับช็อตนี้ผมก็ไปเติมเลนกลางนะครับไปเคลียร์ creep กับ mage กันก่อนนะครับเพื่อให้ mage เราแบบหาจังหวะในการเติมเลนได้ไวขึ้นนะครับแล้วเราก็มีหน้าที่โฟกัสตัวข้างหลังได้เลยนะครับสังเกตนะครับเราจะมาปิดข้างหลังเพื่อหาจังหวะในการเล่นให้ได้นะครับช็อตนี้นาคอสก็ซิกแซกไป1ทีนะครับเพื่อนเราก็เกี่ยว double kill มานะครับเดลัดก็เกี่ยวนาคอสได้นะครับเราก็พยายามโหนสลิงแล้วก็พยายามใช้ skill ในการโดดแล้วก็หาจังหวะในการเล่นได้นะครับ fight นี้ก็เป็น fight ที่สามารถพลิกเกมได้เลยนะครับการที่เราได้ fight นี้นะครับเราก็จะสามารถหาจังหวะในการเล่นได้นะช็อตนี้แล้วก็ไปเคลียร์ wave กลางกันก่อนนะครับแต่อย่าเพิ่งไปเคลียร์นะครับยีนากำลังอยู่ L ขวานะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับเราก็พยายามหาจังหวะในการเล่นกับยีนาโดยการเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับพยายามหาจังหวะในการเล่นให้ดีนะครับเพราะว่ายีนาเป็นตัวละครที่ดักโคตรเก่งเลยนะครับถ้าเราเล่นพลาดนะครับเราก็อาจจะเดินเกมได้ยากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ก็วน loop ฟาร์มกันไปก่อนนะครับพอเราฟาร์ม blue เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปเคลียร์ wave บนเหมือนเดิมนะครับคอยยกดันเลนบ่อยๆนะครับเพราะว่าอ้อยสามารถยกดันเลนได้นะครับการที่เรายกดันเลนได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเข้ามาเคลียร์ creep นะครับมันก็จะส่งผลทำให้นะครับการ fight ของเรานะครับมีโอกาสในการชนะมากขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับเราก็จะเป็นการเรียก fight ไปในตัวนะครับการ1-1ของเรานะครับมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับอ้อยก็เป็นตัวละครที่1-1โคตรเก่งเลยนะครับแต่ที่สำคัญนะครับเราต้องเปิดก่อนเท่านั้นนะครับถ้าเราโดนเปิดก่อนเราก็อาจจะตายได้นะครับช็อตนี้ก็โหนสลิงมาเจอยีนานะครับเรามี 2-1นะครับเราไม่ถือว่าลุมนะการที่ยีนาเข้ามาแหลมแบบนี้นะครับก็โดนเรา shutdown ไปนะครับส่วน creep บนที่เราเคลียร์อยู่นะครับก็เข้าบ้านพอดีนะครับเราก็โหนสลิงมาตีบ้านได้เลยนะครับก็จะเป็นการโยกดันเลนหาจังหวะในการเล่นได้นั่นเองนะครับ ชนี้ก็โหนสลิงจะไปเอานาคอสนะครับแต่ก็เห็น mage ฝั่งตรงข้ามอยู่เลนกลางนะครับเลือดน้อยมากๆเลยนะครับการโหนสลิงของเรานะครับการที่เราจะโหนไกลก็พยายามให้ skill 2ให้ไกลนะครับเพื่อให้ระยะโหนของเรานะครับมีระยะไกลมากขึ้นนะแต่ช็อตนี้จะไปล้วง mage นะครับโดน mage ฆ่าคืนนะครับถือว่าแย่มากๆเลยนะครับ พอเราเกิดมาแล้วนะครับเราก็ดู wave creep นะครับว่า wave creep ไหนที่ยังไม่ได้เคลียร์นะครับช็อตนี้ยีนาก็เข้า blue เราด้วยนะครับเราก็โฟกัสยีนาได้เลยนะครับพยายามเลี้ยง stack สีส้มกันก่อนนะครับเพราะว่า stack สีส้มของเรานะครับสามารถหาจังหวะในการ burst damage ได้นะครับสังเกตในการเข้าของผมเมื่อกี้นะครับผมจะเลี้ยง stack สีส้มก่อนที่จะเข้านะครับก็จะทำให้เราหาจังหวะในการ burst แล้วก็ออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับช็อตนี้เราก็ไปเคลียร์ wave บนกันก่อนนะครับเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามออกมาเคลียร์ creep นะครับก็จะเป็นการแยกฝั่งตรงข้ามไปในตัวนะครับเราที่เป็นตัวละครที่สามารถหาจังหวะในการล้วงได้นะครับเราก็จะมีโอกาสในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับช็อตนี้ mage ก็เลือดน้อยอยู่เลนกลางนะครับฝั่งตรงข้ามก็ตี red อยู่นะครับเราก็โฟกัส mage ได้เลยนะครับก็จะเป็นการหาจังหวะในการเล่นได้นะช็อตนี้ก็ได้ double kill มานะครับสังเกตนะครับผมจะไปเคลียร์ wave บนเสร็จแล้วนะครับก็จะมาโยกเติมเลนกลางเลยนะครับก็จะทำให้เราหาจังหวะในการล้วงได้นะครับแล้วก็ตัวละครของฝั่งตรงข้ามนะครับก็ไม่สามารถรวมตัวกันได้นะครับช็อตนี้นะครับการดักพุ่มของเรานะครับจะมีประสิทธิภาพมากเลยนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่เห็นเรานะครับเราก็จะสามารถหาจังหวะในการล้วงได้นะแล้วเราก็มาเจอ carry พอดีนะครับก็ได้ carry มาอีกหนึ่งตัวนะครับพอเราเลือดน้อยมากๆนะครับเราก็ไปวน loop ฟาร์มกันก่อนนะครับเพื่อใช้ skill หนึ่งในการดูดเลือดกันก่อนนะครับแล้วก็ไปเคลียร์ wave ล่างเพื่อให้ wave ล่างดัน creep เข้าบ้านฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับแต่ช็อตนี้ยีนาก็ดัน wave ล่างพอดีนะครับเราก็พยายามหาจังหวะในการเล่นกับยีนานะครับสังเกตนะครับยีนาจะพยายามดักพุ่มผมเสมอนะครับเราก็ให้ยีนาโผล่ก่อนนะครับค่อยเคลียร์ creep หรือว่าหาจังหวะในการเล่นนะช็อตนี้เพื่อนเราก็เล่นเลนกลางได้สวยนะครับเราก็จะสามารถเคลียร์ wave ล่างได้นะครับส่วนยีนาน่าจะไปเติมเพื่อนเลนกลางนะครับเราก็เคลียร์ wave กันไปก่อนนะครับพอเราเคลียร์ wave เสร็จแล้วนะครับก็ไปช่วยเพื่อนให้ไวที่สุดเหมือนเดิมนะครับหรือว่ารอเคลียร์ wave ล่างเหมือนเดิมก็ได้นะครับก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามหาจังหวะในการเล่นกับเราได้ยากนะเกมนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมนำนะครับก็อาจจะเล่นได้ง่ายนิดนึงนะครับก็จะเป็นผลพลอยได้ของการหาจังหวะในการเล่นต้นเกมของเราเมื่อกี้นะครับการที่เราเล่นต้นเกมได้นะครับก็จะส่งผลดีต่อเรามากๆเลยนะครับส่วนเวลาเราขึ้นบ้านยักษ์นะครับเราก็พยายามเอา Dark Slayer กันก่อนนะครับเพราะว่า Dark Slayer นะครับสามารถปล่อย Vanguard ออกมาเคลียร์ wave ได้นะครับที่สำคัญนะครับก็สามารถปล่อย Dark Slayer ตัวใหญ่ออกมาเคลียร์ wave ได้นั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็พยายามตี object กันไปก่อนนะครับแต่ในการตี object นะครับพยายามเช็คพุ่มกันก่อนนะครับว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้างนะครับถ้าเราแบบไม่เช็คพุ่มกันก่อนนะครับเราก็อาจจะเล่นได้ยากนะช็อตนี้ก็โหนสลิงเข้าไปนะครับนึกว่ามีอยู่ตัวเดียวนะครับมีถึง 3 ตัวเลยนะครับเราก็สามารถโหนสลิงล้วงได้ก็ล้วงได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับในการล้วงของเรานะครับเราพยายามโฟกัสตัวที่แบกฝั่งตรงข้ามนะครับช็อตนี้เราก็ได้ยีนาตัวแบกมาแล้วนะครับส่วน carry ก็กำลัง warp อยู่ในพุ่มนะครับเราก็ใช้ skill 2 ชนได้เลยนะครับก็จะได้มาอีก1 kill นะส่วนแรที่ไปล้วง mage มานะครับเราก็พยายามรับแรด้วยนะครับได้ triple kill มานะส่วนในตัวนี้นะครับเราพยายามใส่สุดเลยนะครับการที่เราได้ตัวนี้มานะครับเราก็อาจจะจบบ้านได้เลยนะครับส่วนในเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยคนดูมาณที่นี้ด้วยนะครับหลักๆการเล่นอ้อยนะครับขึ้นอยู่กับ skill 2เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหนเข้าหรือว่าโหนออกนะครับก็จะสามารถหาจังหวะในการล้วงได้นะครับก่อนจะไปก็ฝากร้าน Golden Termgame ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ